บทที่สี่ สี่ชั่วโมงต่อมา เมื่อครู่ ผมได้เข้าไปอยู่ในห้องอัดจริง ทุกอย่างมันดูตื่นตาตื่นใจไปหมด โดยเฉพาะคนที่อยู่ในห้องอัด มุนทั้งร้องเพลงทั้งหันมายิ้มและสบตาผมบ่อยๆ เพราะกลัวผมเหงา ส่วนผมที่อยู่นอกกระจกพยายามทำตัวนิ่ง ส่งยิ้มกลับเบาๆ ทั้งที่หัวใจเต้นรัวเจียนจะระเบิด ผมไม่สามารถแสดงความรู้สึกอะไรออกมาได้มากนัก เพราะต้องทำหน้าที่เป็นแฟนคลับที่ดี ไม่กระตกกระตากให้ศิลปินเสียสมาธิ ถ้าไม่ได้อยู่ในเวลางาน รับรองว่าผมคงพุ่งเข้าไปกอดมุนแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ มุนคุณทัน พี่ผู้จัดการพูด ก่อนจะลากมุนที่ทำท่างองแงหน่อยๆ บอกว่าอยากนอนมากกว่ากินข้าว ผมรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่ได้เห็นมุนในมุมนี้ มันเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แม้แต่รายการเรียลลิตี้ทีวี ปกติท่าทางเขาจะอ่อนหวาน สุภาพ ขี้อ้อนนิดๆ แต่ท่าทางเหมือนเด็กน้อยยังไม่โตแบบนี้ ผมว่าเขาน่ารักเหลือเกิน ทำไมพระเจ้าสร้างคนที่น่ารักขนาดนี้มาแค่คนเดียวนะ ผมม่วงอ่ะ ไม่อยากกินเลย มุนส่งเสียงงองแงเบาๆอีกรอบหนึ่ง ขนาดเดินตามพี่ผู้จัดการต้อยๆ ส่วนคนฟังทำเสียงดุนิดหน่อยบอกว่าไม่ได้ วันนี้มีผมอยู่ด้วย ถ้าไม่ไปกินข้าวด้วยกันจะให้ผมไปอยู่ที่ไหน งั้นเราไปนอนดีไหมคะคุณทัน ถือว่าเป็นการพักกลางวัน เดี๋ยวค่อยตื่นมาดูผมเต้น คำชวนนั้นไร้เดียงสา หากมันทำให้ใบหน้าของผมกับผู้จัดการร้อนฉ่าราวกับถูกพิษไข้ ผมถามจริง มันชวนคนเข้านอนแบบนี้ได้เลยเหรอ โกมยองมุน เดี๋ยวจะโดน มานี่เลยไปกินข้าว พี่ผู้จัดการทำเสียงเข้ม แอบตีแขนมุนเบาๆเป็นการเตือน ลากตัวคนตัวเล็กให้เดินตาม ศิลปินโปรดผมทำเสียงงองแงหนักกว่าเดิม แต่ยอมเดินตามโดยดี เราสามคนเดินตามทางเดินไปด้วยกันสักพัก เสียงโทรศัพท์ของมยองมุนดังขึ้น ตอนหยิบขึ้นมาดูชื่อบนหน้าจอ สีหน้าเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โค้งตัวขออนุญาตผมกับพี่ผู้จัดการไปคุย ก่อนเดินก้าวยาวๆหายไปจากสายตาเราอย่างรวดเร็ว ปล่อยผมกับพี่ผู้จัดการยืนมองเขาตามปริบๆ ท่าทางจะเป็นเรื่องด่วน ขอโทษด้วยนะครับคุณทัน เมื่อกี้มุนทำตัวเด็กไปหน่อย พอสบโอกาส พี่ผู้จัดการก้มขอโทษผมหน้าแทบติดพื้น ผมโบกมือบอกว่าไม่เป็นไร มุนเป็นแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ แล้วรีบออกตัวกับเขาที่มีสีหน้ากังวลทันทีว่าผมจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้กับใคร เขาคงกลัวว่าผมจะเอาไปบอก หรือโพสต์เรื่องนี้ลงในเน็ต แล้วมุนจะโดนกระแสด้านลบอีกรอบหนึ่ง หลังจากผ่านประเด็นดราม่าเรื่องการแสดงพลาดในคอนเสิร์ตมาแล้ว ขอบคุณครับ คุณทัน มุนมองคนไม่ผิดจริงๆ ตอนได้ยินผู้จัดการพูดอย่างนี้ ผมรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจนิดหน่อยว่าเขากำลังหมายถึงอะไร เลยถามว่า มยองมุนมองผมเป็นแบบไหน เขาเลยอธิบายว่า ปกติ มุนจะวางตัวเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ มุนเด็กน้อยแบบนี้ จะไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่ นอกจากคนที่สนิท หรือคนที่เขาวางใจ ผมทราบดีว่า หก ปีที่ผ่านมาของมุน มันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใครหลายคนคิด ดังนั้น ผมจึงพยายามให้กำลังใจเขาทุกครั้งที่มีโอกาส นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มุนกล้าแสดงความเป็นตัวเองจริงๆต่อหน้าผม เขาคงคิดว่าคุณเป็นคนที่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้นะคะ เขาเลยทำตัวเป็นเด็กสบายอกสบายใจแบบนี้ พอได้ยินผู้จัดการยืนยันชัดเจนอีกทีแบบนี้ ให้ทายดูว่าผมอะหน้าแดงไหม ตอบเลยว่ามาก ผมกับผู้จัดการยืนรอศิลปินอยู่หลายนาที ยังไม่มีวี่แววเขากลับมา ผมเลยถือโอกาสขออนุญาตเข้าห้องน้ำ เพราะก่อนหน้านี้ตอนอยู่ในห้องอัด ผมกินน้ำตลอดสี่ชั่วโมงไม่ขาดปาก ด้วยความลุ้นกับเพลงของมุน เพราะมันเป็นโน้ตที่สูงกว่าเพลงก่อนมาก ผู้จัดการพยักหน้ารับคำขอ บอกทิศทางห้องน้ำให้ผมเสร็จสรรพ แล้วทิ้งท้ายว่าเขากับมุนจะรออยู่ที่เดิมตรงนี้ ขอบคุณครับ ผมโค้งตัว รีบก้าวยาวๆเดินไปตามทางที่เขาบอก ยิ่งนึกถึงห้องน้ำ ผมยิ่งปวดหนักกว่าเดิม พอเห็นป้ายห้องน้ำอยู่บริเวณสายตา ผมวิ่งพรวดเข้าไป แล้วเลี้ยวตรงห้องน้ำผู้ชายทันที ทว่าจังหวะที่กำลังทำท่าจะผลักประตูเข้าไป ผมได้ยินเสียงสะอื้นของใครบางคนดังเล็ดลอดออกมา ภายในใจคิดสงสัยว่าเป็นใครกันที่แอบมาร้องไห้ เลยเปิดประตูอย่างเบามือ เพื่อไม่ให้รบกวนคนที่อยู่ในนั้น หากชั่วขณะหนึ่ง ผมรู้สึกคุ้นเคยเสียงเขาเหลือเกิน หวังว่าคงจะไม่ใช่ หลังบานประตู ผมเห็นรูปร่างผอมบางคุ้นตายืนตรงหน้ากระจก เสี้ยวหน้าที่ผมเห็น มันดูผิดแผกไปจากเดิม ใบหน้าที่เคยสดใสก่อนหน้า เป็นหน้าที่หม่นหมองแดงกล่ำ แก้มขาวเปรอะไปด้วยคราบน้ำตามากมาย ผมเห็นแล้ว หัวใจแทบสลาย ทั้งที่ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มยองมุน พอหันมาเห็นคนใหม่ เขาสะดุ้งสุดตัว รีบเปิดก๊อกน้ำล้างหน้าล้างตาอย่างพยายามกลบเกลื่อนร่องรอยความโศกเศร้าบนใบหน้า เช็ดหน้าตัวเองกับแขนเสื้อ ส่งยิ้มให้ผมเล็กน้อย รีบก้าวไปทางประตูห้องน้ำ จังหวะที่เขาเดินผ่าน ผมเอ่ยปากด้วยความเป็นห่วง คุณมุนเป็นอะไรหรือเปล่าครับ มุนชะงักฝีเท้าเล็กน้อย ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆบอกว่าไม่เป็นไร เดินผ่านผมไปโดยไม่สบตาผมแม้แต่น้อย ซึ่งนั่นทำให้ผมยิ่งเป็นห่วงเขาหนักกว่าเดิม เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นะ หลังจากการธุระส่วนตัวเสร็จ ผมไปกินข้าวกับมุนและคุณผู้จัดการบริเวณร้านอาหารชั้นล่างสุดของบริษัท ระหว่างกิจกรรมศิลปินพยายามทำตัวปกติ ส่งยิ้มสดใสชวนผมพูดคุยสัพเพเหระต่างๆมากมายอย่างสนุกสนาน เหมือนผมเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง แต่ถึงอย่างไร ผมก็สังเกตเห็นแววตารวดร้าวที่เขาพยายามซ่อน ใจผมเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พะวงว่ามุนกำลังเผชิญเรื่องร้ายแรงอะไรอยู่ หากผมไม่กล้าถาม เกรงจะล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวของเขา จนถึงช่วงค่ำ ผมดูมุนซ้อมเต้นอย่างเป็นกังวล แม้ว่าเขาจะหันมามองผมเป็นระยะด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้ม ท่วงท่าการเต้นพลิ้วไหวเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ผมรู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขกับการทำงานเลย มันต่างจากตอนที่อยู่ในห้องอัดช่วงเช้า ดวงตาสุกใสของเขาจะไหวระริกแทบตลอดเวลา คล้ายมีหยาดน้ำตาเอ่อคลออยู่ในนั้น เขากำลังจะร้องไห้ แต่พยายามฝืนตัวเองอย่างสุดความสามารถกระทั่งงานสิ้นสุดลงในช่วงค่ำ ผมกับมยองมุนบอกลากันง่ายๆ ก่อนแยกย้ายกันไป สีหน้ามุนตอนหันหลังให้ผมมันดูไม่ดีเลย ผมห่วงเขาเหลือเกิน แต่ผมทำอะไรไม่ได้ นอกจากลงลิฟต์ไปเอาของที่ฝากไว้ แล้วเตรียมตัวกลับ ขนาดผมกำลังก้าวออกไปจากนอกบริษัท คุณผู้จัดการวิ่งหน้าตื่นออกมาจากลิฟต์ แจ้งผมว่าทางบริษัทขอยุติกิจกรรมติดตามศิลปินชั่วคราว เพราะมุนมีธุระด่วนที่ต้องไปจัดการ ชายหนุ่มโค้งตัวขอโทษแสดงความเสียใจอย่างสูง ก่อนยื่นกระดาษแผ่นเล็กขนาดโปสการ์ดให้ บอกว่าเป็นจดหมายจากมุน จากนั้นเขาก้าวยาวๆกลับยังลิฟต์ไปด้วยท่าทีที่รีบร้อน ผมจึงรีบเปิดกระดาษในมืออ่าน ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ ผมมีความสุขมาก ที่คุณทันเป็นผู้โชคดี ยังไงผมต้องขอโทษด้วยที่งดกิจกรรมกระทันหัน ผมดีใจที่ได้เจอคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจ โกมยองมุน ตอนอ่านจดหมาย ในอกของผม มันแน่นราวมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ตรงอก อธิบายไม่ได้ว่าทำไมผมถึงรู้สึกแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเลยจริงๆ การที่มุนหรือผู้จัดการไม่ได้อธิบายอะไรแบบนี้ มันอาจเป็นเรื่องที่แฟนคลับอย่างผมไม่ควรยื่นมือเข้าไปยุ่ง ผมเดินออกจากบริษัทไปด้วยความห่อเหี่ยวขั้นสุด ก่อนเลี้ยวไปทางสถานีรถไฟที่เป็นทางผ่านของโรงแรม ผมพลางคิดปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นเรื่องงานจริงๆ แต่อดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าเป็นเรื่องงาน ทำไมมุนต้องทำท่าเหมือนจะร้องไห้ ดวงตาแดงกล่ำของเขา ตอนหันหลังจากผมไป มันเป็นภาพที่ลบออกจากสมองไม่ได้ ผมเป็นห่วงเขาเหลือเกิน ผมเดินไปเรื่อยๆ แล้วเห็นหลังของมุนกับผู้จัดการกำลังพากันขึ้นรถส่วนตัวด้วยท่าทีที่ร้อนรน สักพักรถทะยานออกไปด้วยความเร็วสูง ผมมองไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีนะ ผมยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ตัดสินใจโบกรถแท็กซี่ที่กำลังขับผ่าน ผมรู้ดีว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่ท่าทีของมุนมันทำให้ผมไม่สบายใจจริงๆ ช่วยตามรถข้างหน้าไปหน่อยนะครับ รถคันหน้าเป็นเพื่อนของผมเอง ผมเห็นเพื่อนผมรีบขับรถออกมา เลยกลัวเขาใจร้อนจะเกิดอุบัติเหตุ ยังไงขับตามไปทีนะครับ ผมโกหกคำโตเป็นภาษาเกาหลียาวเหยียด เพราะการตามใครในประเทศเกาหลี ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำแน่ๆ พี่คนขับรถแท็กซี่พยักหน้าเงียบๆเข้าใจสถานการณ์ ขับรถตามจุดหมายที่ผมบอก ผมมองรถมุนไปอย่างไม่คลาดสายตาด้วยความเป็นห่วง ในใจภาวนาไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีกับเขา ขับรถไม่นานนัก รถของมุนก็จอดตรงหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผมที่ตามมาห่างๆ ให้คนขับส่งก่อนถึงจุดที่มุนลงราวสองร้อยเมตร เพื่อไม่ให้เขาสังเกตเห็น ผมจ่ายเงินค่าโดยสารที่เตรียมมาไว้อย่างพอดี โชคดี ที่มันห่างจากบริษัทออกมา ยี่สิบ นาที ผมเลยเสียค่ารถเป็นจำนวนไม่มาก ผมกล่าวขอบคุณคนขับ แล้ววิ่งตามมุนไป เห็นร่างเขากับผู้จัดการกำลังจะเดินขึ้นสถานที่ที่มีป้ายว่าสถานที่จัดงานอะไรบางอย่าง ผมนึกความหมายของมันไม่ออก เพราะในหัวผมตอนนี้มีแต่ความเป็นห่วงเขา ผมก้าวยาวๆตามศิลปิน ทว่ามีเสียงผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้นมา เป็นเสียงคุณลุงรอปอภอที่กำลังมองผมอย่างสงสัย ที่นี่ห้ามไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้านะครับ ถ้าเกี่ยวข้องรบกวนช่วยแสดงตัว คุณลุงพูดด้วยท่าทีนอบน้อม ก่อนผายมือไปยังป้ายที่อยู่ข้างๆ สถานที่จัดงาน ห้ามให้คนไม่เกี่ยวข้องเข้า ผมพยายามนึกคำศัพท์คำนั้น แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ราวกับสมองหยุดทำงาน ลุงรอปภจึงทราบทันทีว่าผมเป็นคนนอก เลยเชิญผมกลับ ผมกัดฟันเจ็บใจตัวเองนัก แล้วโค้งตัวบอกขอโทษเขาด้วยความผิดหวัง ชายแก่ยิ้มให้ผมเล็กน้อย ยืนมองร่างไร้วิญญาณของผมเดินคอตกจากไป